สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านคลิปนี้นะครับก็มาพบกันอีกครั้งนะครับกับผมอาจารย์มหาศาลแสนราชสีห์ คลิปนี้ก็จะพาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกคนทุกท่าน มาพูดมาคุยมาไกด์รายดวงชะตา ของคนที่เกิดวันอังคารนะครับประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ว่าดวงของท่านในเดือนมีนาคมนี้จะเป็นไปในแนวทางใดทิศทางใดนะครับซึ่งคนเกิดวันอังคารนะครับมีธาตุประจำตัวก็คือธาตุลมนะครับเป็นประเภท มีนิสัยหุนหันพลันแล่นนะครับมีความที่เรียกว่ากล้าได้กล้าเสียเพราะฉะนั้นจึงด้วยความกล้าได้กล้าเสียนี่นะครับจึงทำให้คนที่เกิดวันอังคารนะครับมักจะมีหนี้สินที่เกิดจากการทำกิจการทำธุรกิจนะครับที่อาจจะขาดทุนหรือไม่ประสบความสำเร็จ นะ คนที่เกิดวันอังคารเนี่ยนะครับเป็นคนที่หาเงินเก่งหาเงินคล่อง แต่เก็บเงินไม่ค่อยอยู่เก็บเงินไม่ค่อยได้นะ อารมณ์ของคนเกิดวันอังคารนะครับเป็นอารมณ์ที่ค่อนข้างที่จะขึ้นขึ้นลงลงนะครับมีความแปรปรวนอยู่ตลอดนะครับนอกจากนี้นะครับคนที่เกิดวันอังคารยังเป็นคนที่มีโรคส่วนตัวสูง นะครับแต่ถึงจะเป็นคนที่มีโรคส่วนตัวสูงนะ นะครับแต่เวลาได้ไปกับเพื่อนได้คบกับเพื่อนก็มีความจริงจังจริงใจเป็นคนที่ใจกว้างนะครับมีเพื่อนเยอะเข้ากับคนได้ง่าย คนวันอังคารเป็นคนที่มีความอดทนเป็นคนที่มีความขยันหมั่นเพียรนะครับมีเลือดนักสู้สูง นะครับอันนี้คือลักษณะนิสัยโดยภาพรวมนะครับโดยทั่วไปของคนที่เกิดวันอังคาร ต่อมานะครับดวงในด้านของการเงิน ดวงการเงินของคนที่เกิดวันอังคารนี่นะครับประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในเดือนนี้การเงินของท่านนะครับอาจจะยังไม่ราบรื่นนะครับการเงิน อาจจะไม่ราบรื่นมีติดขัดนะครับไม่ค่อยดีนักการเงินติดขัดสะดุดหมุนเงินไม่ทัน รายได้ที่เข้ามาไม่เพียงพอต่อรายจ่ายประจำเดือนนะครับทำให้ต้องไปหยิบไปยืมเป็นหนี้เป็นสิน แต่สำหรับคนที่การเงินในช่วงต้นเดือนนะครับติดขัดเออไม่ติดขัดไม่มีปัญหานะครับ มีการนำเงินไปลงทุนไปฝากหรือมีการตัดสินใจในเรื่องของการบริหารจัดการ ในเรื่องของการเงินที่ดีนะครับทำให้ท่านที่เกิดวันอังคารนะครับมีเงินเก็บมีเงินออมมีเงินฝากหรือการลงทุนนะครับจะให้ผลตอบแทนในทางที่ดี นะครับนอกจากนี้ท่านที่การเงินติดขัด นะครับถ้าท่านมีการหมุนเงิน มีการหมุนเวียนเงินอย่างต่อเนื่องทำธุรกิจทำมาค้าขายที่เกี่ยวกับการซื้อมาขายไปนะครับจะทำให้การเงินของท่านดีขึ้น ส่วนในเรื่องของโชคลาภในเดือนนี้ดวงด้านโชคลาภนะครับของคนที่เกิดวันอังคารนะครับ ยังไม่ดีสักเท่าไหร่นะครับแม้จะมีเข้ามาบ้างเล็กๆน้อยๆพอให้ผ่านมือนี่นะครับแต่ก็ยังไม่ใช่โชคก้อนใหญ่นะที่จะทำให้ชีวิตการเงินของท่านมีการเปลี่ยนแปลงได้นะครับอันนี้คือดวงในด้านของการเงินและโชคลาภนะครับของคนที่เกิดวันอังคาร ต่อมานะครับดวงการงาน ดวงการงานของคนที่เกิดวันอังคารนะครับ มีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นงานใหม่ หรือเปลี่ยนแปลงงานใหม่นะครับ มีความเจริญก้าวหน้าในตำแหน่งหน้าที่การงาน คนที่รับราชการเป็นพนักงานรัฐวิสาหกิจลูกจ้างประจำในหน่วยงานในองค์กรต่างๆ ก็มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งที่สูงขึ้น การทำธุรกิจกิจการต่างๆ ก็มีความเจริญก้าวหน้าเกิดความสำเร็จนะครับ ตามความหวังตามที่ท่านปรารถนานะครับ คนที่ทำงานสำเร็จก็มักจะได้รับการยอมรับได้รับการยกย่องนับถือจากบุคคลอื่น นะครับ สำหรับคนที่หางานตกงานยังไม่มีงานทำนะครับ ก็มีโอกาสมีเกณฑ์ได้เริ่มต้นงานใหม่ นะครับสำหรับคนที่ไปสอบไปสมัครงานในหน่วยงานในองค์กรต่างๆนะครับ ก็จะสอบผ่าน มีโอกาสได้รับการบรรจุแต่งตั้งในหน่วยงานในองค์กรที่ท่านปรารถนาที่ท่านไปสอบ และนอกจากนี้นะครับ นอกจากนี้ดวงการงานของคนที่เกิดวันอังคารในเดือนมีนาคมนี้ การงานส่วนใหญ่ จะเป็นแบบค่อยเป็นค่อยไป คือเป็นแบบช้าๆ แต่มีความมั่นคงและมีความสำเร็จนะครับ แต่ นะครับก็มีข้อควรระมัดระวังนะครับสำหรับคนที่เกิดวันอังคารนะครับ บางสิ่งบางอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงาน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเงิน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรัก ท่านอย่าไปวิตกกังวลในสิ่งที่มันยังไม่เกิดขึ้น หรือสิ่งที่มันเป็นอนาคตนะครับ เพราะส่วนใหญ่แล้วสิ่งที่ท่านวิตกกังวล นะครับ มันมักจะไม่เกิดแบบนั้น มันมักจะไม่เป็นไปตามที่ท่านคิดตามที่ท่านกังวลนะครับ เพราะฉะนั้นก็ขอให้คนที่เกิดวันอังคารนะครับ วางใจได้นะครับ ทำใจให้สบายก็แล้วกัน อย่าคิดวิตกกังวลให้มากนะครับ ส่วนในด้านสุดท้ายนะครับ เป็นดวงความรัก ดวงความรักของคนที่เกิดวันอังคารเนี่ยนะครับ ประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ คนที่มีคู่ครองมีครอบครัวมีคนรักแล้วนะครับ ในช่วงนี้ อาจจะมีการห่างเหินเหินห่างนะครับ กับคู่ครองกับคนรักบ้าง ส่วนคนโสดก็มีโอกาสนะครับที่ดีที่ความรักจะมีความชัดเจนขึ้น มีความรักมีความก้าวหน้าขึ้นนะครับ คนที่ยังไม่แต่งงานก็มีโอกาสมีเกณฑ์ที่จะได้แต่งงาน และได้บุตรธิดาทายาทหรือมีโอกาสที่จะตั้งครรภ์ อันนี้คือดวงของคนที่เกิดวันอังคารนะครับ ก็จะประมาณนี้ ที่พูดมาทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะครับ ตั้งแต่ต้นจนจบ ก็คือดวงโดยภาพรวมนะครับ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งย้ำ ว่าไม่ได้เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะครับ เป็นการพยากรณ์การทำนายดวงการไกด์รายดวงโดยภาพรวม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเงิน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงาน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรักหรือโชคลาภนะครับ ของคนที่เกิดวันอังคาร ประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็จะออกมาประมาณนี้ นะครับ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ขอให้คนที่เกิดวันอังคารทุกคนทุกท่าน จงมีความสุขสุขภาพแข็งแรง คิดสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนานะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ